มึง เห็นน้องผู้ชายสองคนเมื่อกี้ปะ
กูเห็นนะ ก็น่ารักดีอ่ะ
น่ารักจริงน้องคนที่ตัวขาวๆอ่ะกูชอบว่ะช่วยกูจีบหน่อยดิ
เออไว้ค่อยคุยแล้วกัน โอเค ไปกินข้าวกันไป
พี่ผมมีอะไรจะคุยด้วย พี่ผมชอบพี่ว่ะ
แต่พี่ไม่ได้ชอบเราอะ
เมื่อกี้มึงทำอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
กูเห็นนะว่ามึงอ่ะนั่งคุยกับน้องอยู่เมื่อกี้มึงก็รู้ว่ากูชอบน้องมึงทำอย่างนี้ได้ไงวะ
เฮ้ยบิวมึงฟังกูก่อน
ให้มึงเป็นไรวะ หน้ามึงดูเครียดนะเว้ย
ก้อยหมวยอะดิ
ทำไมวะ
มันอะแอบไปคุยกับน้องคนที่กูชอบมึงจำได้ปะ
จำได้ดิ
เออมันทำอย่างนี้กับกูได้ไงวะ มึงไม่ต้องไปคุยกับมันเลยนะ
เออ มันทำอย่างนี้กับมึงได้ไงวะ เพื่อนกันแท้ๆเพื่อนกันแท้ๆทำอย่างนี้ได้ไงวะ
เออดิ
เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่รู้ไหมว่าเพื่อนพี่อ่ะไม่ยอมรับรักผม
เอ้า มึงก็แสดงว่ากูเข้าใจผิดมาตลอดเลยดิ
แล้วทำไงดีอ่ะไปหาหมวยกันไหม
ไปดิ
พี่ไปหาหมวยกันนะ
มึงเป็นไงบ้าง
ลุกดิ
ไม่เป็นไรมากอะ
นั่งก่อนนั่งก่อน โหยเฮีย พวกกูขอโทษนะเว้ยที่เข้าใจมึงผิดอ่ะ
กูเป็นต้นเหตุด้วยแหละ
ไม่เป็นไรเว้ย กูอะเข้าใจนะเว้ยที่พวกมึงอะเข้าใจกูผิด คนเราอะมันสามารถผิดพลาดกันได้ แต่เราอะก็ยังกลับไปแก้ไขมันได้นะเว้ย เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นี่